สภาพพื้นที่และทรัพยากรดินภาคตะวันออกเฉียงเหนือสภาพภูมิประเทศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นที่ราบลาดเทไปด้านทิศตะวันออกของภาคและทิศเหนือของภาคจะมีเทือกเขาภูพานกั้นระหว่างแอ่งโคราชและแอ่งสกลนคร ดินบริเวณที่ลาดเชิงเขาหรือเนินเขาเป็นดินเหนียวสีแดงระบายน้ำได้ดีเหมาะสำหรับการปลูกพืชไร่หรือไม้ผลเช่นชุดดินปากช่อง ชุดดินโชคชัย ส่วนดินในบริเวณพื้นที่เกือบราบที่เป็นวัสดุตกค้างจากการสลายตัวของหินทรายจะเป็นดินทรายส่วนใหญ่ใช้ปลูกอ้อยมันสำปะหลังเช่นชุดดินมหาสารคามเป็นดินร่วนปนทรายเช่นชุดดินยโสธร ชุดดินโคราช ดินในที่ลุ่มที่สำคัญในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ใช้ทำนากันมากเป็นดินร่วนปนทรายเช่นชุดดินร้อยเอ็ด ที่เป็นดินเหนียวเช่นชุดดินพิมาย ดินในที่ดอนที่มีปัญหาเรื่องดินตื้นมีลูกรังปนมากเกษตรกรใช้ปลูกพืชไร่และปลูกยางพาราในเขตอีสานตอนบนเช่นชุดดินโพนพิสัย ชุดดินบรบือ